ต้องเดี๋ยวพี่น้องอู้อีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋ามา
สวัสดีจ้า มากินแมงกะพรุนหัวกระสุนกันด้วย
มากินอีหยังก็ดองแมงกะพรุนจ้ะพี่น้องจ๋าอันนี้ของน้องเป็นโน่นหน่อยเอ้า จัดจวดลูก ไหนโชว์ PFC ไหนของหนู อู้กินโชว์หน่อยจ้า รสชาติเป็นยังไง
อร่อยมาก
โอ้โหพี่น้องจ๋า ฉ่ำๆเลย
แซ่บ
อืม
กรอบมากเลยค่ะ
กรอบมากเลยค่ะ
ช่ำ
นี่ PFC PFC กรอบมาก
บ่ได้หั่นได้จ้ะพี่น้องจ๋ามาแบบ กันทั้งตัวทั้งยวงทั้งใหญ่เลยจ้ะขออนุญาตคำแหลกแหกมันอุ้ย แสบอีกแล้วแสบอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋ามา
ไม่
อืม
เดินใส่เท้าหนู
มันคือแบบว่า
เอาละ โอ้ อืม
ต้องเดี๋ยวพี่น้องอู้หู นี่โตใหญ่อยู่ เป็นนกกินโชว์ PFC นั่น
จวดของหมูจ้ะ
หืม
จวดของหมู
อืม ขออนุญาตบอกแม่ลูก น้ำจิ้มเผ็ด ซื้อร้านใหม่เผ็ดแบบ เผ็ดโดดบ่แซ่บ อุ้ยพี่น้องจ้ะ เอ้า ฉ่ำๆเลยจ้าอุ้ย โลหนึ่ง พี่น้อง
ดุบเลย ดุบดุบเลยค่ะ
อืม คำสุดท้าย เอ้า
คำสุดท้ายเพ่รัว
แว่นเหรอ
จวดของหนู
โอ้ย จวดครับ บ่อิ่ม เอาแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า แมงกะพรุนโลหนึ่ง บ่อิ่มจ้ะพี่น้องจ๋า ถ้ามันกินสองคนนำเนาะจ้ะ ถ้าสาวปลากินผู้เดียวก็สิอิ่มอยู่ดอก มันมีตัวแยกนะจ๊ะพี่น้อง แต่ว่าก็แซ่บ เผ็ด จวดจัดฟาดบึ้ม เอ้า ไปละเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ฝาก
กดแชร์ด้วยจ้า
กดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า สวัสดีจ้า